เขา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 ต้องได้วาง
อ่าตอนนี้กำลัง ยกพระ แกะสลักไม้ ขึ้นแทน อยู่ที่วัดหนองดา เมืองศรีโคตร อ้าวสาธุบุญนำกันเด้อ อันนี้เอาให้เบิ่งบรรยากาศ ผู้ที่ เบิ่งอยู่ แต่ว่าสามารถ ย่อมือสาธุก็ได้บุญคือกันได้ เพราะว่าเจ้าศรัทธาเพิ่น นำมาถวายเป็น เอิ้นว่า ไม้ที่แกะสลักรูปพระพุทธรูปใส่ เนาะมี พระประจำวันเกิดแน่แล้วก็พระ หลายๆองค์นะที่สร้างเพิ่นได้ แกะ ด้วยความจบงาม นะก็เลยว่า เพิ่นอยาก เอามาประดิษฐานไว้อยู่ที่วัดวาอาราม เพื่อ ไว้เป็นบ่อน สักการะบูชาเนาะของชาวพุทธ อ้าวอันนี้กำลัง คอยเคลื่อนไปใส่เคน เคนยก แต่ว่าสูงประมาณสองเมตร สองเมตร สองเมตรสองเมตรแปดสิบเนาะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เหียบห้อยทุกทุกประการดอก ยังสิได้เฮ็ดหอมุงอย่างจบงาม
ไปก่อนเลย
ตอนนี้ก็ อย่าไปได้ร้านน้อย อ่าอย่าไปได้
บ่บ่ได้อยู่ได้อยู่ลงรถ เข้าเข้าเข้าไปจับไฟมันได้
เอาเข้าไปพนักงาน แต่อาจารย์บอกกล้าเข้าไปได้ <laughs> ให้มูโตเข้าไปมูโต เออสาธุเบิ้งสาธุร้านน้อยสาธุ สาธุ โอ้ยตัวนี้บ่ฮู้จักสาธุเนาะสาธุเบิ้งอ่ะโอ้ยบ่ได้กินขนมแล้ว มาบวชบ่ นั่นบ่ฮู้เรื่อง เออบ่ฮู้เรื่อง
ตามไหนเนาะ
อ้าวอ่าให้เบิ่งเด้อ เออ
สับปลาดิสับ
อานมัสการอาจารย์สมชาย ของขังเด้อนี่เด้อของขังเด้ออาจารย์สมชายเด้อ อ่าของแท้ได้ โอ้อยากแดดแน่ พอดี เอ้าไม่ยังหามันเกาะบ่ โอ้ อืม อืม
เอา ตายแล้ว
เอา แต่ก็จะตั้งประดิษฐานไว้
ตอนนี้กำลัง
ผู้ใด ไปมาหาแวก็มา
เจ้า พ่อแม่
ไหว้ได้ มาขอพรได้ นะอยู่ที่วัดหนองดา เมืองศรีโคตรนะ มี
มาลงวัดหนองดา เออบรรยายคือ หน่อยลงเฟซอายเพิ่น
เออ
ออดมดเมกามาได้จังหน่อยนะ
แม่นแล้ว ได้บุญได้บุญหลายแล้วพอออกได้บุญหลายแล้วเด้ออาจารย์ไลฟ์สดคือกันได้นี่บอกไปนำก็ได้เด้อบอกไปนำผ่านกผ่านกองอาจารย์นี่
อ่าอยู่วัดหนองดาบ้านเฮาเนาะ
บ้านเฮาบ้านเฮา
ถ้าว่าผู้ใดอยากได้บุญได้อย่างน้ำกันเฮากะมาแหละครับมีแนวสิสร้างศึกษาอยู่กับมาสร้างมาสาซอยกันเด้ออยู่วัดหนองดาเพราะว่าบ้านอื่นก็มาได้สมทบได้
มาได้มาได้
เออมาให้มาปัจจัยผู้ละเล็กผู้ละน้อยแล้วกกุฏิเฮาก็ยังบ่ทันแล้วเธอยังเหลือ
อืม
ยังเหลืออ่า
กะโลกะโล
กะโลกับ
สีสีบานประตู
บานประตู
สามอย่างสามอย่างช่วยกันนั่นแหละช่วยกัน
กันผู้ละเล็กผู้ละน้อยเพราะว่าตามศรัทธาเงยแหงเขาเนาะเขาเรื่องพุทธชนทั้งหลายกันไอ้เพิ่นเออ
ใครอยากมาถ่ายรูปก็มาอยู่นี่ได้ได้เนาะ
ตัวนี้เลยก็
บอนถ่ายรูป
งามเพิ่นแกงาม
งามงามงาม
บอนผู้ใดมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานทายหูที่ระลึกก็ได้อีก
แม่นแหละ
อันนี้เป็นของออกสันติ
ห้วย ตลอดยาวได้
มันมีศรัทธาปัจจัยผู้ห่วมดิ
เออนี่เด้อเจ้าภาพเด้อ
เป็นเจ้าภาพใหญ่นี่นะ
สันติเด้อเจ้าภาพ
อันนี้เสี่ยวเจ้าภาพอันนี้นะ
เสี่ยวบ่บ่แม่นเสี่ยวยามเมาติเสี่ยวตลอด
ยังบ่เมาเถอะยังบ่ได้บ่แม่นยามเมายังบ่สร้างเถอะ
เสี่ยวตลอดกาลติ
เสี่ยวตลอดกาล
เอออ้าวคอยยกคอยยกเบิ่งเด้อเบิ่งเด้ออ้าวเอาดีๆเด้อพนักงานเฮาจับดีเด้อเบิ่งตีนนี่ไปเหยียบเหล็กเด้อเออเตะเหล็กเด้ตกคุมเด้ออ่าอ่าอ่า
ระมัดระวังเลยเด้อพวกเจ้าเด้อขอย่านเสื้อกาบเด้อย่านย่านสายมันขาดมีสติเด้อ
มันเออมันมันก็เสือกได้หั่นน่ะมันเกาะตัวน่ะบ่เป็นหยังบ่
บ่เป็นหยังดอก
เออเอาไปเลยจ้ะนะ
เอาเอาเอาต้น
เอายกยกเอออย่าให้มันหลุดมาทางพระได้เฮ้ย
ว่าอยู่ข้าง
เออเออยกเขายกอันใดก็อย่าเด้ออย่าให้มันหลุดมาทางอาจารย์ได้คอยเฮ็ดคอยเฮ็ด
คอยมาเด้อ
เออเออเอาเอา
พอแล้วพอแล้วพอแล้วแล้ว
เอาเอาเอา
สลิงไปพุ่นไปพุ่นสลิงไปพุ่น
เบิ่งเด้อเด้อค่อยๆได้อย่าไปเฮ็ดแห้งได้เอาเอาไก่จะสำเร็จแล้วอ้าวโอ้นักเติบนักเติบแม่นบ่เอาเอาความหันเลยบ่เออเออเอาตามทางเด้อเอาตามทาง
เล็กเล็กคอยเชียนรถปรับให้สุด
วางวางก่อนแล้วค่อยเชียน
ได้ลุยเหรอมั้งน่ะ
เออ
คอยคอย
เห็นมันพอดีทางกลางตีทางกลาง
น้ำกันแม่ยุ่งกันแม่จูอย่าไปจับหัวนะจูเออคอยวางลงคอยวางลงคอยวางลง
บอกเชียนอย่าเฝ้าวางบนเด้อ
โอเค
อ้าว
พยายามเบิ่งเบิ่งหน้าให้ดีที่สาย
เออเออเอาสางแนะนำสางแนะนำ
วางก่อนวางก่อน
ว่าก่อนจึงคอยเตียงเอาเออจึงคอยอันปั๊บเอา
วางก่อนเอาลงเซียนเบิ่งกันเซียนได้ยกก็ได้ยกเกมอยู่นะ
เอาสาธุบุญนำกันเด้อญาติโยมเอาให้เบิ่งแบบสั้นๆอ่าโอกาสหน้ากะไปหามาแวมาถ่ายรูป
ยกยกขึ้น
อ่าได้นะ พระแกะสลัก
ยูยูมาได้ข้างหลังเด้อ
ຫຼາຍ
งามบ่
ยกเลย
ไอ้เจียว
ยกยก
หยุดหยุด
วางวาง เดี๋ยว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 
อืม
อยู่อยู่มาพี่เลย บิดบิดบิด มามาวางวางวาง
ซื้อแล้วบ่ล่ะ
ซื้อซื้อ
<laughs> ซื้อแล้วบ่เอาซื้อแล้วก็ว่าง โอเค อ่าซื้อคักปัญญังเพิ่นว่าสร้างเอา
โอ้อาจารย์เพิ่น ได้ ภาคแกะสลักของพุทธ
เออเออแม่น
ที่ระลึก
ที่ระนึกแล้วเอาไว้
วัดของเฮาเนาะ
เออ
สี่ร้อยปีก็ยังบ่เสื่อมสลายอยู่
<laughs>
มีคุณค่าทางด้านจิตใจ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ทางด้าน และเป็นที่ที่ว่าผู้ใดมาถ่ายรูปเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่น เอาล้านหน่อยบ่เอาเราออกนี่เล็กหน่อย
หลานน้อยพี่ไว้
แล้วอยู่ไกลโพด
อันนี้ลูกซ้ายนี่นะ
แม่นบ่
ลูกซ้ายโซก